มื้อนี้หมู่เทหมู่แอมทีมผู้สาวทหารเฮามีรายการเตะบอลอยู่สกลนครค่ะ มื้อนี้หมู่เทก็เป็นนักกีฬาเป็นผู้จัดการทีมพร้อมเด้อพี่น้องกระเป๋าเมียก็ต้องถือเมียก็เอามาใส่ ตอนนี้แอมก็อยู่สนามฟุตบอลนะทุกคน วันนี้จะทำคอนเทนต์นะคะว่าแอมเนี่ยมาสนามฟุตบอลทำอะไรให้หมูเท่บ้างนะคะ แล้วก็ดูแลทีมยังไง ดูแลหมูเท่ยังไง เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือขับรถตั้งแต่นครพนมนะคะ มาถึงสกลก็คือขับคนเดียว ไปสองก็คือไปหากับข้าวให้ทีมงาน ไปค่ะ ไปดูกันค่ะว่าสกลนครมีอะไรกินบ้าง จริงๆ หนูก็ไม่รู้แถวนี้นะทุกคน ไปแบบสุ่มๆเอา นี่ค่ะ นักกีฬาผู้สาวทหารมาแล้ว2 3 4 5 คนนะคะ โสดบ่มีลูกบ่มีเมียเด้อแข็งแรงบึกบึนหล่อมากผู้ใดอยากได้คอนแทคเม่นใต้คลิปเด้อ นี่ค่ะมาซื้อกับข้าวให้กับข้าวแถวนี้ก็หลายเด้อค่ะ พี่แม่ค่ะแล้วก็บอกว่าเป็น FC เด้อติดตามทุกคลิปเลยไลค์กดแชร์ให้ทุกคลิปเลยโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ มาหอดแล้วก็มีผู้หลังคนหิวแห้งค่ะพี่น้อง มาเอาเองเลย กองทัพต้องเดินด้วยท้องวสันวันนี้ผมจะเอาแชมป์ให้นะพะนะ บอกเลยว่าอยู่ทีมผู้สาวทหาร กินอิ่มนอนหลับแชมป์ไม่แชมป์ค่อยว่ากัน แต่ขอให้อยู่น้ำกันแล้วมันมีความสุขบ่กดดันกัน ให้กำลังใจกันเด้อค่ะพี่น้องคนถามว่า
มีหลาย เป็นหยัง
ทีมผู้สาวทหารหมู่เทหมู่แอมคือได้มาส่งบอลเริ่มต้นก็คือของหมู่เททางบ้านหมู่เทอยู่ชัยภูมิค่ะเป็นสปอนเซอร์ให้แน่หมู่เทเลยบอกว่าเธออยากเป็นสปอนเซอร์ให้หมู่แอมก็เลยบอกว่าเฮ็ดเสื้อให้นักเตะไปเลย
จุด หมู่ หมู่ มา
เอาแบบงามๆเด้อการแรกที่หมู่แอมส่งก็คือรายการผาแดงครับนะคะ
ราย
ที่จังหวัดชัยภูมิครั้งแรกได้แชมป์เลยรู้สึกว่าน้องๆและก็พี่ๆมีฝีมือกันทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนไปต่อนี่ละค่ะจุดเริ่มต้นอีกอย่างหมู่เทเราก็มากมากพี่น้อง
ส่ง ก็เลย ก็เลย นี่ อีก
เราบอกว่าสมัยมัธยมเรียนอยู่แก่งข้อวิทยาบ่เฮ็ดหยังเตะแต่ฟุตบอลสิมาโมต่อผู้จัดรายการนี้ก่อนพี่น้องยามมาบอกว่าหมู่แอมงามหม่องใดพี่น้อง
เดี๋ยว มาเบิ่ง น้อง
ผมไม่เคยรู้จักพวกพี่เลย
เอาจบแล้วครับ
แต่เขาบอกว่า อะไร ผู้สาวทหารใครวะผมรู้จักเลย
ใครวะ โอ้ยจบแล้ว
จนเพื่อนโทรมาผู้สาวทหารมาจากนครเหรอ ไผ่เขาเป็นไผ่วะ เขาดังใน TikTok แต่ผมไม่เล่น TikTok ซะด้วย
โอ้ เพจเนี่ยเพจ
ผมก็เลย
เพจก็มีค่ะ YouTube ก็มีค่ะ
เฟซบุ๊กเนี่ยครับ
ผมไปติดตามแล้วติดตามแล้ว
ติดตามแล้วครับ
ติดตาแล้ว
ติดตามแล้ว
ติดตา
เจอตัวจริงแล้วเป็นไงพี่เจอตัวจริงแล้วเป็นไง
ก็งามเลยเนาะ
งามเยอะดิงามเยอะ
ผมตัว
เอาคือหัวเราะสะใจแท้พี่น้องเขาเว้าถือแขวติ
ว้า
หอดยามเที่ยงแล้วก็พาทีมงานมากินข้าวเด้อหมู่เทก็เป็นทุกอย่างค่ะพี่น้องเขาเอาเขาไปให้เขาพร้อม
เอา สั่ง
ไปสนามมือเดียวสนิทกับแม่ค้าแล้วล่าสุด แม่แล้วบอกว่าเห็นหมู่เทซุมือว่าสั่นแต่ว่าเห็นอยู่ในคลิป โอเคพี่น้อง เสร็จแล้วเขาก็จะมาแข่งบอลต่อเด้อรายการนี้เขาบ่จ้างเลยเด้พี่น้องเด็กเก็บบอลผู้จัดขี่มอไซค์เก็บเอง
จ้าง ผู้
บอลนั่นว่าหมอจังหยังเราเก็บอยู่แล้วท่าน
ตอนเช้าเฮาก็แข่งเรียบร้อย ชนะสองแมตช์พี่น้อง ผู้สาวทหารเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายพี่น้อง บอกเลยว่านักกีฬาชุดนี้เก่งมากๆ ค่ะ
หลับแล้วทุกคน หลับแล้ว
ใจรักคักพี่น้อง กินนอนอยู่ข้างสนามเลยค่ะ แมตช์นี้เป็นแมตช์ต่อไป ถ้าเฮาชนะ เฮาสิได้ไปชิงแชมป์พี่น้อง นักกีฬาก็ขาแข็งเบิดอีหลีค่ะพี่น้อง เตะบอลตั้งแต่เช้าจนค่ำกึก สุดท้ายทีมผู้สาวทหารได้ที่ 3 ค่ะ นี่แหละค่ะ หมู่แอมก็ซัพพอร์ตหมู่เท่ แล้วก็ทีมผู้สาวทหาร เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา อยากอยู่กับเขาตลอด ก็ต้องซัพพอร์ตกัน อยู่นำกัน ไปนำกันได้เด้อพี่น้อง